เอาล่ะสวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่ผม ReLoadMinecraft ProTH นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Line Ranger นะครับผม มา ถ่ายอยู่ไม่เอ่ยโปรแกรม แป๊บนึงนะครับ โอเคครับยังถ่ายอยู่นะ ไป ก็วันนี้จะมาเล่น stage พิเศษครับผมมามาล่า มาล่ากล่องที่เป็นสีแดงๆสีทองกันว่าวันนี้เราจะได้อะไร ก็ท่านที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม ก็รอสักครู่ครับ เน็ตอาจจะช้านิดนึงครับผม โอเคครับใกล้แล้วครับผม โอเคครับเข้าได้แล้ว ช่วงนี้ก็มีคูณสองเท่า อี เอ็กซ์ พี ด้วยครับผม เวละผมลืมไปเลยว่าแม่งต้องเชิญเพื่อน โอ้โห ลืมเรื่องสำคัญไปได้ไงวะเนี่ย ไม่ได้เชิญเพื่อนหลายวันมากแล้วนะครับเนี่ย เวละ แม่งเอ้ยพลาดซะแล้ว คนอื่นเขาเชิญเพื่อนหมดแล้วล่ะครับเหลือแต่ผม รอสักครู่ครับผม โอเคครับแค่นี้ก่อนครับ โอเคครับผม ไป เล่นกันเลยครับผม นะครับ โอเคครับ เริ่มตั้งแต่ด่านนี้แล้ว ก็ด่านนี้ผมได้ตัวคนนี่ชุดกิโมโนไปด้วยนะครับผม จะรู้เรียกถูกหรือเปล่าครับ แล้วก็ด่านที่ห้าผมก็ได้แมวกว่าครับ เจ็ดดาวนะ ผมไม่อยากจะโม้เลย ก็ผมอาจจะตีไม่แรงก็ต้องขออภัยนะครับผม โอเคครับ นี่ครับศัตรูยังตีป้อมแรงไม่แตกเลยครับผม โอเค แหลกโคตรๆเลยนะ โทรศัพท์ไม่ดีก็แบบนี้แหละครับผม เดี๋ยวต้องเก็บตังค์ซื้อโทรศัพท์ใหม่ก่อนครับผม จบไวๆครับผม โอเค มา ได้อะไรครับผม เอาละ มาลุ้นไปพร้อมกันแล้วผมนะ อือหือเฉียดไปนิดเดียวครับผม ได้แล้วผม หนึ่งเพชร โอ้โห <laughs> ผมครับเล่นแล้วได้เพชรนะ โอเคครับ ต่อไปเรื่อยๆเลยครับผม ก็ฝากกด เอ่อ ลิ้นพังนะครับ ขออภัย ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ถ้าว่างก็จะลงคลิปกับทุกวันเลยครับผม นะ ช่วงนี้ก็เป็นเสาร์อาทิตย์ด้วยครับผม โอเคครับ คูณสองแล้ว เร่งแล้ว จบไปแล้วผม ดูครับ บั๊กมาอยู่ตรงนี้เลยครับโมซูเปอร์ฮีโร่ โอเคครับผม เรียบร้อย แม้นี่ผมก็ลุ้นได้จากเมื่อกี้ที่ผมลุ้นกระชาสองร้อยรูบี้นะครับผม เข้าไปโดนได้ครับ เฉียดอีกแล้วผม โอ้โหห้าเพชร คุ้มครับ คุ้ม ได้แล้วครับหกเพชร โอเคครับ ตามต่อไปเลย โอเคครับ มา ก็อาจจะไม่มีเสียงเพลงให้เร้าใจสักหน่อยนะครับ ก็ต้องขออภัย รีบส่งตัวแทนด้วยครับ จะได้จบไวๆนะ เกียร์ผมไม่ดีเลยสักชิ้นครับทุกคน ผมเครียดเลยฮะ เพื่อนผมครับใส่เกียร์ ตีเจ็ดแสนโอ้โห ผมไม่ได้เล่นแค่เดือนเดียว นำผมไปสักไกลเลย ไม่ได้แล้ว ได้อะไรวะ ตังค์แน่นอน ค้างอีกแล้วครับผม มา ได้เพชร โอเค ได้มาเจ็ดเพชรแล้วครับผม เครื่องเริ่มค้างแล้วครับผมนะ อืม ไม่ดีเลยจังหวะนี้ เออ โอเคครับ ยังไปได้อยู่ครับผม โอเค ไปต่อเลยครับผม คูณหนึ่งคูณหนึ่งพอครับเดี๋ยวเครื่องเหล็กนะ โอเคครับผมใกล้จะจบแล้ว โอเคจบครับ